เอาละค่ะคลิปต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของ summer course การลบเลขฐานสองนะคะนี่คือเครื่องหมายลบอ่ะเราก็จะเริ่มทำการลบโดยศูนย์ลบหนึ่งลบไม่ได้ให้ยืมเลขฐานสองนะคะยืมหลักข้างหน้ามาก็จะเป็นยืมหนึ่งมาเป็นสองเพราะว่าตัวเลขหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับสองนะคะสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง อันนี้เพื่อนยืมไปแล้วนะคะก็จะเหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ นะคะต่อมาก็ใส่จุดหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ นะคะ ต่อมาศูนย์ลบหนึ่งลบไม่ได้ให้ยืมหลักข้างหน้านะคะมาเป็นสอง สองลบหนึ่งได้หนึ่ง เพื่อนยืมไปแล้วก็เหลืออยู่ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ นะคะศูนย์ลบหนึ่งลบไม่ได้ยืมมาก็เป็นสอง สองลบหนึ่ง เหลืออยู่ หนึ่ง นะคะอันนี้เพื่อนยืมไปเหลืออยู่ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ อันนี้เหมือนกันค่ะยืมมาเป็นสอง สองลบหนึ่งได้ หนึ่ง อันนี้ก็เป็นศูนย์นะคะเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าตัวเลขนี้หมดไปแล้วคำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ จุด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวครูให้ดู ข้อถัดไปเลย นะคะในคลิปนี้ สมมุติว่าเราเปลี่ยนตัวเลขนะคะนิดหนึ่ง ตรงนี้ให้เป็นยืมแบบยาวๆเลย นะคะ แบบนี้ ศูนย์ ศูนย์ ลบ ศูนย์ หนึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะต่อเลยศูนย์ลบหนึ่งลบไม่ได้ให้ยืมหลักข้างหน้าหลักข้างหน้าก็บอกว่าอุ๊ยฉันก็ไม่มีเหมือนกันฉันก็ไปยืมหลักข้างหน้ามาอีกนะคะยืมมาหนึ่งก็เป็นสองนะคะสอง แล้วคราวนี้เพื่อนหลักนี้ยืมมาอีกนะคะยืมได้สองอันนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งนะคะหลักนี้เหลืออยู่หนึ่ง นี้เป็นสองลบหนึ่งได้ สองลบหนึ่งได้หนึ่งอันนี้นะคะหนึ่งลบศูนย์ได้ ศูนย์ อุ้ยหนึ่งลบศูนย์ได้ หนึ่งลบศูนย์ได้หนึ่ง นะคะตกใจหมดเลยอ่ะเกือบพาเข้าป่า อ่ะลบ อันนี้เป็นจุดใส่จุดลงมาเพื่อนยืมไปแล้วนะคะหนึ่งก็เหลือศูนย์ เนี่ยเพื่อนยืมไปแล้วคราวนี้ ศูนย์ลบหนึ่งลบไม่ได้เราก็จะยืมหลักถัดมาอ้าวฉันก็ไม่มีเหมือนกันฉันก็ไม่มีอ่ะยืมให้ไม่มีไม่มีไม่มีจนกระทั่งหลักนี้ นะคะ หลักนี้มีหนึ่งยืมมาสองแล้วคราวนี้เพื่อนยืมต่อได้หนึ่งนะคะเพื่อนหลักนี้ยืมมาสอง ครั้งแรกยืมมาสองแต่ว่าเพื่อนหลักข้างหลังยืมไปต่อก็เหลือหนึ่งอันนี้ยืมมาสองเหมือนกันค่ะ เพื่อนยืมต่อเหลืออยู่หนึ่งอันนี้เหมือนกันสอง ยืมเพื่อนมาได้สองเพื่อนยืมต่อเหลืออยู่หนึ่งนะคะอันนี้สองเพื่อนยืมต่อเหลืออยู่หนึ่งหลักนี้ล่ะคะหลักนี้ก็เป็นสอง หลักสุดท้ายจะเป็นสอง สองลบหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์อย่าลืมตั้งหลักให้ตรงนะคะ หนึ่งลบศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งลบศูนย์ได้ ไอหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ นะคะ หนึ่งลบศูนย์ได้หนึ่ง แล้วก็หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ เพื่อนยืมไปแล้วก็เหลืออยู่ศูนย์ นะคะจะใส่หรือไม่ได้ จะใส่ศูนย์หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะคะสำหรับเลข การลบเลขฐานสองคุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจเพิ่มในการลบเลขฐานแปดในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ